ฮ้อน ไอฮอนนะ โอ้ หมกทุเรียน ได้ สวัสดียามมื้อแลงครับ พามาหมกทุเรียนเนาะ ทุเรียนกับทุเรียนบ่แก่แห้งหรอกพี่น้อง เขาตัดหนองเอาให้สองหน่วยเนาะผมก็สิหมกหน่วยหนึงย่านกินบ่เบิด ดังไฟไปพอดีนะครับนะ อืมพี่น้องอันนี้แล้ว มาสิหมกหน่วยเดียวหมกสองหน่วยได้เลย จะถมเด้อบัดเด้อ ถมพี่น้องอือ ฝึก มีหอดแก้ว ฝึก เงินเช้าจังสิมาเบิ่ง สิสุกพอดี ฝากติดตามไว้ด้วยครับเด้อ นี่พี่น้องมาเบิ่งบัดสิเป็นจังไดหมกไว้เมื่อคืนนี่ ไฟบอดพอดีนะ น่าสิได้อยู่แล้วผมว่า แตกอ่าอ่าแบบนี้เลยพี่น้องฮะ เดี๋ยวเด้อครับแกะแป๊บนึงเด้อ พี่น้องโอ้ มันเป็นแนวไหนเดี๋ยว ชืดเอ้ย ฟินสุดๆเลยพี่น้องเห็นเนาะ อืม พี่น้อง โอ้ ว้าว ขอท่าขอท่าเดี๋ยวเด้อครับเด้อ พี่น้องโอ้ โอ้ละมุนมากเลย อืม พี่น้อง อืม หมกทุเรียนเนาะ อืม โอ้ยฉ่ำมากเลย บ่มีกลิ่นทุเรียนเลยอ่ะ กลิ่นทุเรียนหายหมดแต่ว่าไอ้ รสชาติยังคงอยู่แต่บ่มีกลิ่น